สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแม่มาชวนกินผักนึ่งค่ะกับปลานึ่งปลาตะเพียนไข่ไข่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ น่ากินไหมคะอันนี้แจ่วมะกอกค่ะแม่วางบนนี้เนาะจะได้เห็นนะคะ อืมปลาตะเพียนไข่ แจ่วมะกอกนี่แซ่บมากคุณผู้ชม นี่ค่ะ กินกับข้าวสวยนะคะวันนี้ กินกับข้าวสวย แต่ขออนุญาตใช้มือเนาะ นี่ค่ะ ปลาตะเพียน เราขออนุญาตเอาทิชชู่นะคะ ลืมตลอดค่ะแม่เอเนี่ย ก้าง ปลาตะเพียนเนี่ยเป็นปลาที่มีก้างเยอะนะคะคุณผู้ชมต้องระมัดระวัง นี่ไข่ แจ่วข้นๆค่ะ แจ่วประกอบพริกแห้ง อืมอร่อย ปลาน่ะแม่เอ๋หมักนะ หมักเราหมักจนได้ที่นะนึ่งกินอร่อย ยังไม่จิ้มก็อร่อยค่ะแต่จิ้มกับ แจ่วมะกอกไม่เข้ากันเข้ากันหรือจะจิ้มกับป่นก็ได้ค่ะ อืม ปลาตัวใหญ่มากๆ ยังร้อนอยู่เลยค่ะ นึ่งสุกใหม่ๆยังร้อนๆเลยคุณผู้ชม อย่างที่บอกเขาจะมีก้างนะต้องระวัง แต่ปลาตะเพียนหน้านี้กำลังอร่อย ปลาตะเพียนแม่น้ำ ถ้ามีข้าวเหนียวนะจะฟินมากเลย แต่วันนี้หุงข้าวสวยนะคะเมื่อเช้ากินข้าวสวย เขาจะมีก้างเราเอาก้างออก นี่กับผักเยอะๆคุณผู้ชม มะเขือนึ่งเข้ากันมาก หวาน เห็ดเข็มร้อนมากๆค่ะ ตับปลาค่ะ ผักกาดขาว นึ่งแบบกำลังหวานเลยคุณผู้ชม ไม่เละเกินไป ขั้นตอนนึ่งแม่ทำให้ดูแล้วนะคุณผู้ชม ก็แต่ละบ้านอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ เนี่ยบ้านเมย์ทำแบบนี้ก็อร่อยนะ เมนูนี้คุณผู้ชมปลาซื้อมาเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยเต็มนี่เลยนะ ยี่สิบบาท คือซื้อมาสองตัวสี่สิบบาท ผักเนี่ยหัวหนึ่งห้าบาท ผักกาดขาว มะเขือสิบบาทค่ะ แล้วก็เห็ดเข็มเนี่ยห่อละเจ็ดบาท เป็นเมนูที่ไม่แพงเลย แต่น่ากินเนาะ แล้วก็มีประโยชน์ กับร่างกายนะคะ แป้ง หามะเขือค่ะ มะเขืออร่อย เข้ากันมากกับปลานึ่ง เรานึ่งปลานี่ก็อร่อยเพราะว่าที่ผักอร่อยนะ เพราะว่าน้ำจากจากที่เราหมักปลาเนาะมันก็ไหลไปใส่ผักเราด้วยเนาะ มันก็จะหอมอร่อย แต่ถ้าไม่หมักเนื้อปลาจะจืดคุณผู้ชม เนี่ยเขาจะมีก้างที่เม๋ คุยคุยนี่คือเอาก้างออกนะคะ เนี่ยเนื้อปลาเราก็มีรสชาติ นี่นะเราก็ดึงนี้ คือทุกคนก็กินเป็นเนาะปลาตะเพียนนี่ก็กินให้ดูว่าเออเวลาเราบี้อย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่มีก้างละ แซ่บเวอร์คือไข่ค่ะ ไม่ชอบชอบไข่ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนเป็นแบบที่ชาวบ้านเขาหาค่ะลอยไข่ในแม่น้ำ เห็ดเข็ม เห็ดเข็มนึ่งนี่หวานมากๆคุณผู้ชม ส่วนท้องเขาที่ขาวๆเนี่ย ตัวนี้จะไม่ค่อยมีก้างค่ะ แล้วก็จะมันมาก เป็นส่วนที่เด็ดที่สุดของปลาเลย รองจากไข่ แม่เอ๋ชอบไข่เนาะ เนี่ยมันมากๆอร่อยคุณผู้ชม จิ้มแจ่วแล้วก็แซ่บ เมนูนี้ ทำทีไรก็อร่อยคุณผู้ชม กินผักจนลืมกินข้าวค่ะเพลิน ผักเขาหวาน อืม อร่อย เนื้อส่วนหัวค่ะ หัวไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่นะคะ ไม่ไม่กินตาปลาก็เลยไม่รู้จะกินอะไรมันหัวไม่ได้กินนะคะ ส่วนท้องอร่อยค่ะ ถ้าเราชอบผักบุ้งชอบกระเจี๊ยบก็ได้นะคุณผู้ชมเอามาใส่นึ่งได้หมดเลย ข้าวสวยนะคะ เป็นข้าวหอมมันปั้นได้ เนี่ยส่วนท้องก้างเขาจะเป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาออกง่าย กินง่ายเนาะ ถ้าเป็นส่วนตัวที่เลยหลังลงไปเนี่ย จะกินยากหน่อยเพราะมีก้าง นี่ค่ะ เป็นก้างที่เห็นได้เด่นชัด แซ่บ มะเขือหวานๆค่ะ ในส่วนท้องส่วนหนังคุณผู้ชม อืม อร่อยมากๆ เดี๋ยวขออนุญาตเอาส่วนนี้ออกไม่ชอบ เนื้อปลาใส่ เอาแจ่วใส่ไปเลยค่ะ เอาข้าวใส่นิดนึงเนาะ นี่ อืม คำใหญ่ๆแซ่บๆคุณผู้ชม ผักกำลังหวานๆคุณผู้ชม นึ่งกำลังดีไม่เละเกินไป ปลาหมดไปครึ่งตัวคุณผู้ชม นี่ค่ะผักเรายังอยู่นะ ก็เดี๋ยวแม่เอ๋ ลาคุณผู้ชมไปด้วย ไข่ปลาคำนี้เนาะ เห็นพอดีค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เหลือทิ้งนะ ก็เก็บไว้กินอีกมื้อนึงได้คุณผู้ชมเห็นไหม ประมาณห้าสิบบาทก็จะได้ผักนึ่งปลานึ่ง หนึ่งซึ้งเต็มๆเลย เนี่ยก็ใหญ่นะตัวหนึ่งอะค่ะ ต้องประมาณครึ่งกิโลกว่าๆตัวนี้ค่ะ ก็ เดี๋ยวแม่เอกชิมคำสุดท้าย ไม่ชิมค่ะ กินนี่แหละค่ะ ก็อิ่มพอดีนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็เวลาก็ลงเลยแล้วค่ะ ก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดกินไม่สุภาพประการใดไม่ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ ขอขอบคุณค่ะ ฝากกดแชร์ ขอให้กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ